ไม่ทั้งวัน
เล่นนนท์เด็กผู้ใหญ่
นี่ไงน้องแว่นยังไม่ได้เล่นเลยให้น้องแว่นลงเนี่ย
เดี๋ยวเพิ่งออกไปเมื่อกี้ออกก่อนเรา
อะไรเดี๋ยวพี่บอก
มันเพิ่งแพ้มันออกก่อนหน้าเราเกม
เที่ยงกว่า ไม่เกินเที่ยงอะไม่เกินเที่ยง
น้องกูรออยู่
เที่ยงหน่อย
โอ้ยเดียวนะเว้ย
พี่ก้อง เนี่ยมันเข้าฟรี ฟรีเหรอ ก็เออฟรีแต่มีเสื้อเออเข้างานฟรี
ฟรีปะ เออ คนเยอะปะ
น่าจะเยอะมั้ง
น่าจะฮะ
โอ้เล่นแบบที่ซ้อมดิ
ไปเก็บ
ไม่ได้ ไม่ได้ไม่มีใครเอาด้วย
อาวีงานอาวี
ว้าย
อืมเยอะดิ แล้วก็เอาโทรศัพท์ไปถ่าย แล้วกูก็หนีความผิดกระโดดตึกตายแม่ง
ดังน้องลงสูงได้เข้าไปซ้อม
แบบเมื่อวาน
เนี่ยใช่ครับพี่อยู่กับคุณพ่อพ่อทำงาน
อืม
แต่ว่าบ้านอยู่แถวนี้
เรื่องมันเริ่ม
เราจะ
แต่
ตั้งแต่
เข้าว่า
นี่นี่ไง
ต้องหัด
ยังยังส่งบอลอย่างนี้เลยพี่ส่งบอลเตะ
พี่ไปหา
ขอได้
โอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย้
ยเต็มข้อ ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่ล้มไม่ล้ม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไป
เดี๋ยวก็ขี้เกียจ
ไปเช็ดใหม่
ใช่เฮ้ย
บอกนะ
ที่บ้าน
ไม่เป็นไรหรอก ครั้งที่แล้วพี่ก็รองเท้าขาวอย่างเงี้ยแหละ
อาจจะเปลี่ยนสีนิดหน่อยนะ
ข่าวมันไม่ มันเรื่องเพิ่งเกิดเมื่อคืนมันไม่ได้มาเต็มขนาดนั้น
เช็ดรองเท้าก่อน เช็ดรองเท้าก่อน ไอ้ดูไปเอารองเท้าจุ่มน้ำดีๆก่อนสักทีก็ได้นะ
ยังไม่ยังไม่มีออกข่าวขนาดนั้น
เฮ้ยซักได้
เห็นว่าพี่ตกใจเลยว่าแอบถ่ายเหมือนแอบถ่ายปะวะ
แบบว่าพวกเด็ก เออพวกเด็กอ่ะพวกเด็กโรงเรียนพวกเด็กเทพอ่ะ
สวยสวย แล้วก็เช็ดเอาขอบเส้นน่ะ
ไอ้ปุ้นไปเล่นสกรีน
อยู่เต็มเลย
เช็ดเช็ดเอาขอบ
โซนให้พี่เขาหน่อยดิ
ไอ้พวก
เส้นน่ะเออ
ปุ้น
ไอ้น้อยที่แม่งโดดตึกแบบ
ขึ้นมายืน
ตามเด็ก ไอ้พวกไอ้กายอะไรเนี่ยที่มันเล่นบาสเก่ง
เฮ้ยเล่นลองลองซ้อมหน่อยเลยเล่นแบบที่พี่สอนเองหน่อยดิ
เขาคุยแผนกันแล้วเมื่อกี้
แล้วโดดเหรอหรือว่าตกลงสนใจโดด
เอาไงเนี่ย เอาเหี้ยหัวควายเอา
ถ่ายไป
ซ้อมซ้อมซ้อม
เอาว่างไม่ใจอ่ะ
ไม่ไม่ไม่
แอบถ่ายแล้ว
เอ้ยว่างไม่ยิงอ่ะ
โดดเองเหรอตกตกใจ
อ่า
ยืนคุมไม่เฉยก็พอให้
ตกใจ
ไม่
เด็กมันวิ่งมั่วไปเลย
พี่ไปละ
เหมือนหนีความผิดอ่ะ
โดด
เพื่อนเพื่อนผลักหรือเปล่า คนเยอะอะไรอย่างเงี้ย
เอาว่างก็ยิงเนาะ
สะดุ้ง เห็นข่าวว่า
มันมันนึกว่าโดดชั้นสองหรือเปล่าอากาศกูโดดแต่วิ่งหนี
เออแค่นั้นแหละว่างก็ยิงถ้าว่างไม่ยิงก็ไร้สาระ
ต่อยนะครับแต่ชั้นสองก็ก็สูงนะพี่
เออไม่ดูหนังมากไง
ไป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 ได้
มันมองว่าเดี๋ยวมีมันมีบันไดเลื่อนอะไรก็โดดลงบันไดเลื่อนเสร็จแล้วก็ปุ๊บอ่ะ
แต่พูดต้องไวกว่านี้นะ
อ๋อ
ดูหนังมาก
แต่บังเอิญไม่มีบันไดรอง
ไม่มีอะไรไม่กล่าวว่าโดดลงมาบนผ้าใบข้างในบนร้านค้าอะไรเงี้ย
เออหลังคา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 แล้ว
เออหนังหนัง
ดีเลย
ดูหนังมากไง
ดูจะหลงเยอะ
ปุ้นปุ้นยังไงปุ้นยังไง
เดี๋ยวกูโดดลงมาเดี๋ยวไอ้นี่รับได้เว้ยกูว่าอย่างน้อยให้สี่แล้วกูออกมา
ไหน เฮ้ย
ไม่รู้กูไปจากตรงนี้ก่อนอะ
สรุปมันไปถ่ายถ่ายใต้กระโปรงเขาเหรอ
นี่แล้ว แล้วคน
นี่นี่
ปุ้นตาไวๆหน่อยดิเพื่อนคนไหนว่าง
นี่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 
เหมือนประมาณว่ามันอ่ะไปแอบถ่ายใต้กระโปรงแล้วไอ้ผู้เสียหายอะมันก็เหมือนมาดู
พี่มันเห็นแล้ว ปุ้นไอ้เติ้ลมันว่างแต่ตรงนี้แล้ว
มาดูว่าเออถ่ายจริงเปล่าพอเสร็จแล้วยื่นให้ดูปุ๊บแม่งก็ไอ้เหี้ยกระโดดหนีเลยเหรอเออกระโดดหนีตายเลย
มัวแต่ทำอะไรพี่ อ่าทำให้ดูดิทำให้ดูดิ ใครว่างใครว่างก็ส่งดิ
เออตายเลย
ง่ายๆแค่นี้เอง
น่าจะกระโดดชั้นสามเลย
กระโดด
ไม่ไม่ผมกระโดดผิดฝั่ง
ฝั่งอะไรมันอยู่ตรงฮาร์เบอร์แลนด์
เอองั้นแหละไม่เป็นไรจบห่วงก็ได้ ไม่ไม่ลงก็ไม่เป็นไร
กระโดดลงฮาร์เบอร์แลนด์
มันนึกว่าบ้านบอลเปล่าวะเนี่ย
ไม่ มันอยู่ฝั่งฮาร์เบอร์แลนด์ไงอยู่ชั้นสี่อ่ะ
ลงไป
ชั้นสี่
นอกก่อนนอกก่อน
อืมมันมันกระโดดลงตายตรงนั้นเลย
ไอ้เท่อะไหลไหลลงมาจากยีราฟก็ได้นะยีราฟตัวใหญ่อะ
จังหวะไม่ได้คิดอะไรไง
ก็ประมาณ
จังหวะนั้นไง
เหมือนเหมือนพวกไฟมุ่งไฟไหม้กูกระโดดก่อนแล้ว
ก็ประมาณยี่สิบเมตรสามสิบเมตรได้อะ
แทนที่จะมาตื่นเต้นแต่กูเทียบกูว่า
ปุ้นทำไงปุ้น
เพราะชั้นหนึ่งก็
ไม่รู้อะไรละ
ทำไงเอ้ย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 
ตี
ไม่ได้คิดด้วยไง
ไอ้ไม่สลิปเข้าไปอ่ะพี่เขายืนอยู่เฉยๆอ่ะ
ตรงนี้ไม่ได้คิดแต่กูไปแล้วอะไรก็ได้
โอ้พี่เขายืนอยู่เฉยๆก็สลิปเข้าไปดิ
เขาคงคิดอย่างเดียวว่า มันจะ
คนที่อยู่ชั้นหนึ่งช็อกอ่ะ
คุยไปอย่างนี้ก่อน
ตัวอะไรตก
เอามาเอามาเฮ้ยใครว่างก็ส่งคนนั้นดิ
ไม่ได้ถ่ายเสื้ออันเลยคิดวันนี้แบบนี้เฮ้ยแต่เมื่อกี้โดนมือบาย
เอาเหวออีก
เมื่อเมื่อกี้
โอ้โห
บายเมื่อกี้มือ
เอาว่าง
มือมือ
ไหน
ไอ้ลูกเมื่อกี้มือ
เออแค่นั้น
ก็มือดิ
เต็ม
แหละ
เต็มเต็ม
เมื่อวานแฟนพี่ส่งมาให้ดู
ก็มือดิ
ถามพี่ว่าไว้เกตหรือเปล่า
อยู่ในเกมแล้วบอกไม่โดนดิ
เดี๋ยวยัง
เดี๋ยวถ่ายเสื้อเจขออัน
เอาเร็วเร็วต้นมา
เขาแอบถ่ายรูป
ไม่ได้ถ่ายเสื้อดิตัวนี้
กับใต้กระโปรงผู้ผู้ชายเพราะว่าน้องเป็นสาวสอง
อ๋อ
เอาเจี๊ยบเกมเกมเกม
ผ้าพอๆกันด้วย
ปุ้นปุ้นเองอย่าช้าดิเองหันหลังให้พี่เขาอะ
ต่อมาเนี่ย
เล่นเลย
เวลาคนไหน.